ดูจนกว่าจะจบเดี๋ยวผมให้แนวทางก่อน แมนแมนนาคนาราชื่อม่วนหรอ นาคนาราหรือนาคนครทุกคนถ้านาคนา รากดหนึ่งไม่เอานาคนารานาคนครกดหนึ่งนาคนา รากดสองนคร หนึ่ง ณรา สอง อาจารย์ผ้าซักไม่หดเห็นไหม เดี๋ยวผมใส่เลขแล้วทุกคนทุกคนจะได้ไปนอน
นุ่นเอามาให้
คือวันจันทร์
เกี่ยว
มื่นวันจันทร์นำ ขออนุญาตให้หวยก่อน
เป็นยังไง
เอาเหรอนาคนาราพอกว่าเหรอทำไมคนกดสองมาเยอะจัง
หนู
ทางนั้นมันไม่ไปมาซอยบอกเฮ็ดหยังเออไม่เฮ็ดหยังอะไรเด้อใครเรียนไปเฮ็ด เฮ็ดหยัง แค่เสื้อ
นาคนาราเหรอ
เอาเสร็จแล้ว เพื่อแล้วเพื่อไป
เฮ็ดหยัง
เอ๊ะมา
นุ้นไปเฮ็ดกับเออโมอะไรเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเหรออันนั้นอะไอ้ข้างในเสร็จแล้วเหรอ เอาเลิศแท้คือเร็วแท้ น้องนุ่นไม่ไปเรียนเหรอพรุ่งนี้
ไม่ไปค่ะ
อ๋อลา อุ๊ย
ลา
เอ๊ะน้องค่ะพี่โบหน่อย
เอากล่องอะไร
นั่ง
กล่องตรงหน้าตัว
จะเป็นยังไงวะ เอาละหาพี่โบหน่อย โบ รับน้องใหม่แน่ รับน้องใหม่แน่ บอกแน่
เต็มเลยด้วยค่ะ
เอาอันนุ่มๆออกมา
แค่กล่อง
กล่องยังกล่องค่ะบอก ผ้าอย่าง
จะเห็นกำลังใจนะคะ เริ่มเลยนะคะ
หนูว่านาคนาราติดหู นาคนครติดหูมากกว่านาคนารา แต่ถ้านาคนครมันดูยิ่งใหญ่นะ มันดูเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะ
ตอนนี้นาฬิกาเดท
เอา นาคณราดีกว่านาคนครดูโหลวะสัน
สบายสบายทุกคนเพิ่ง3 ทุ่ม 2 ทุ่ม
อ้าวเพิ่ง3 ทุ่ม
เออสบายสบาย
สบายสบายชิวๆ
4 ทุ่มเอง ใช่ไหมหนู3 ทุ่มเองนี่
โอเคเออ3 ทุ่ม
4 ทุ่ม
อ้าวให้เลขโดยไม่ต้องหานอนเนียนซะงั้นไม่ใช่ผมจะให้เลขแนวทางงวดวันที่1
นาฬิกากลาง
ให้ในไลฟ์สด ห้าม แล้วอะไรพี่น้อง เสียแคบเลยนี่ผมเมื่อยเว้าบ่แม่นเราเจ็บคอ
ไอ้มิวไม่มาเห็ดอันนี้
อ่ะ
เห็ดอันนี้
เออ
ซอยเขา เอาแอบดิเมื่อไหร่บอก เอามุนออกมาอย่างนี้พี่เด็กพี่
แล้วเราบอกข้างใน
นาคนครยิ่งใหญ่ใช่มันดูยิ่งใหญ่นะพอเป็นนาคนครมันดูเป็นนครวัดนครธมมันดูเป็น
อันแยกไหม จะไปใส่เด้อ
อันนี้ก็เอาไปเนี่ย
แมนบอ
นาคนรานคร ยาวมาก
ยังนคร
เนี่ย บาท
เมือง บอกแม่
ใช่
ใช่เมืองของพญานาค
ใช่นาคใช่เมืองของพญานาค
แต่คำว่านาคนาราคำว่านาราคืออย่าง
คืออาจารย์นรากิจไง
นาคนรานครรวม
พญานาคนารากิจสิบ
ลานนาคสกลทาราวสันแม่ใหญ่พัทยา
ไปเต้นแน่บัดนี้
แม่ใหญ่พัทยาอนุโมทนานะครับ
โอ้ยโอ้ย
เพิ่นอย่างเกาะ
ตะเกียง
เอาก็พูดเนี่ย
ถวายตะเกียงปู่องค์ดำนะครับ
ตายเนื้อตายเนื้อ
นครไม่หรู เอ้ยไม่หรูดูมีมนต์ขลังนาคนครครับกชกรบอกกชกรตอบไลน์ให้หน่อย เบิร์ดละบอเอาตอบอยู่ <laughs> คือมาเบิ่งไล่สดละเฮ้ย
ช่วยกันไงช่วยกันหมดแล้ว
เดี๋ยวไส้เดือนตาบอดในเขาวงกต
อ่าฮะ
นรานครยากไป
ชื่อดูอาภัพมากเลยอ่ะ
ไม่มันปิว เอาถุงดำใส่ในยาง
ยังไม่สรุปนะเสื้อยังไม่สรุป
นี่ถุงดำเนี่ย
โอ้น้องหลายน้องยังไม่รู้เลย
4 ทุ่มครึ่งแล้วผมบอกแอดมินผมว่า3 ทุ่มเพราะว่าเขาจะได้ไม่ง่วง
ในนาฬิกาน่ะนาฬิกาออฟฟิศ
นาฬิกาที่ผมบอก
มันช้า
มันช้านาฬิกาออฟฟิศผมมันช้านะครับช้าชั่วโมงครึ่ง
ไม่ช้าเป็นวัน
<laughs>
ไม่ต้องอะไรก็ได้ตั้ง
เปลี่ยนใจว่าสัตว์อาจารย์ง่วงแล้วอ้าว
เป็นวันก็ได้
เดี๋ยวรอคนครบพันก่อนเดี๋ยวจะถึงพันแล้วจะได้แคปทีเดียว
เอาเค้กวางสาย
เอาวางสาย
เขียนเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นกกระปูด นกกระปูดตาดูน
น้ำแห้ง
ในทุ่งนาที่มีแต่ปลาซิวอย่างเงี้ย นกกาปูตาปูน
นกตาปูตาแดง
นกกาปูตาดูน ที่ในทุ่งนาที่มีแต่ปลาซิวอ้าวอย่างนี้ก็ได้ มันดูเหมือนเราไปทางไหนเราก็มีแต่ข้าวปลาอาหาร ถ้าเป็นไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตนี่คือ มันไม่มีทางออก มันดูบ่เอาซื้อบ่เอาซื้อนี่เด้อบ่เอาซื้อนี่ไม่ใช่ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตข่อยซื้อได้เลย เอาชื่อคุณแม่สิคะอาจารย์ สมไทยอย่างนี้เหรอ
ลาเรียนแล้วค่ะแต่ตอนนี้
อะไรนะ
ร้านสมไทยอย่างนี้เหรอ
เหมือนร้านขายผัดไทยอยู่นะ
เหมือนขายข้าวเลยนะ
เออมาขายข้าว
สมไทย
เข้ากันมากสมไทย
สมไทย
ภัตตาคารสิบอก
สกล ร้านสมไทยสกล
ไทย
ร้านสมไทยไข่ม้วน อะไร
สมไทยบายสี
สมไทยคาเฟ่
เออ
สมไทยโฮมสเตย์
เออ ตรงนี้เรามาทำโฮมสเตย์เนาะ โฮมสเตย์ปูดำเนาะ มีหมาให้ดู หมามีทั้งหมาพันธุ์เล็กหมาพันธุ์ใหญ่
มีหมาให้ดูมีวัวให้ชม
มีงัวให้เบิ่งน้ำงัวหูยาวซ้ำศอกนี่พี่น้อง
ขายตัวเท่าไหร่คะ
มีหมาให้ดูมีวัวให้ชม
ขายตัวละ200,000 ใครจะมาใครอยู่ไม่ได้นะวะ
อาจารย์คะ นาคนารานครไปเลยค่ะ
นาคนรานคร
มันยาวไปมันไม่ติดปาก อ่ะแคปครับเออพ่อแล้วบทาฮอดอันนั้นแล้ว
แล้วต่อไปเรา
ถามไปแล้ว
ก็
ร้านนาลากิจ
เอามันเป็นสิบแปด
ย้ายผ่านมาได้ไหมนั่งมานั่งข้างๆของตัวตัว ตัวบ่ต้องปิดดอก
เอา เห็นมั้ล่ะ
เอาที่นั่นที่กำลังจะบอกนะคะ
ไม่ได้อยู่นะ2 2 10 70กล้องได้แล้วนะ
เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนให้หน่อย
จะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เอาเปลี่ยนให้หน่อย
โอ้ยดี
เชี่ย
ตัวน้องมันน้อยกว่า
ส่งเขากลุ่มในอาจารย์ได้ครับ
โอ้เสร็จก่อนเที่ยงคืนแน่เลย
เสร็จก่อนเที่ยงคืนอะไร เอาอะไรมาเสร็จก่อนเที่ยงคืน
เอา
เหรียญยังไม่ได้แพ็คสักเหรียญเลย ตอนนี้กำลังพับกล่องอยู่ใช่ไหมที่รัก
จ้าจ้า
เออ
เอา
เสร็จแล้วเหรอหนู
ใช่
เอา หมูเอาให้ทองเอาไปเลย
ขายได้เท่าไหร่
ค่ะ
นี่นะ